ที่แม่เล็กถือว่าเป็นดอกไม้ที่ เป็นโชคดีโชคดีมากๆเลยนะคะกำลัง นั่งมองออกมาทางหน้าต่าง เห็นดอกเขากำลังออกดอกดีใจมาก ลักษณะของต้นดอกบัวสวรรค์นะคะก็ต้องประมาณนี้เนาะนะคะเพื่อนๆนะคะลักษณะลำต้นของเขาก็ประมาณนี้นะคะตามท้องเรื่องค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะชื่อก็งามนามก็เพราะนะ ลักษณะใบนะคะเพื่อนๆใบก็แบบนี้เนาะ นะคะ กลีบใบกลีบดอกนะคะ ก็เคย ให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ว่าปีนี้นะคะในปีนี้ปีที่แล้วเขาก็ออกดอกให้นะคะ นะคะเขามาออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะดูดูนะคะ นี่คือบัวสวรรค์จ้าเพื่อนๆจ๋านะคะเขามาออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะดูดูนะคะ นี่คือบัวสวรรค์จ้าเพื่อนๆจ๋า สวยไหมคะเพื่อนนะคะสวยไหมคะ สวยงามที่แม่เล็กถือว่าเป็นดอกไม้ที่ เพื่อนๆนะคะ วันนี้เลยพาเพื่อนๆมาชมดอกนะคะดอกของเขาเขามีชื่อว่าดอกบัวสวรรค์นะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะดอกก็เคย ให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ว่าปีนี้นะคะในปีนี้ปีที่แล้วเขาก็ออกดอกให้นะคะ แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะมาชมด้วยกันเนาะนะคะดอกหน้า น่าสนใจเนาะเพื่อนๆเนาะชื่อก็เพราะดอกก็สวยเหมือนดอกบัวเลยนะคะ สวยไหมคะเพื่อนนะคะสวยไหมคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆนะคะมาชมด้วยกันเนาะนะคะดอกเพื่อนๆนะคะ วันนี้เลยพาเพื่อนๆมาชมดอกนะคะดอกของเขาเขามีชื่อว่าดอกบัวสวรรค์นะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะดอกไม้สวยงามชื่อก็งามนามก็เพราะลักษณะของต้นเขานะคะเพื่อนๆนะคะ อุ้ยไม่ชัดเจนมืดนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ประมาณสิบกลีบนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะสูไม้สวยงามชื่อก็งามนามก็เพราะลักษณะของต้นเขานะคะเพื่อนๆนะคะ อุ้ยไม่ชัดเจนมืดนะคะ สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือสบายสบายสไตล์แม่ใหญ่เล็กนะคะพาเพื่อนๆมาดูสวัสดีเพื่อนๆวันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือสบายสบายสไตล์แม่ใหญ่เล็กนะคะพาเพื่อนๆมาดู ลักษณะของต้นดอกบัวสวรรค์นะคะก็ต้นประมาณนี้เนาะนะคะเพื่อนๆนะคะลักษณะลำต้นของเขาก็ประมาณนี้นะคะไม้สวยงามชื่อก็งามนามก็เพราะลักษณะของต้นเขานะคะเพื่อนๆนะคะ อุ้ยไม่ชัดเจนมืดนะคะ นี่เป็นโชคดีโชคดีมากๆเลยนะคะกำลังนั่งมองออกมาทางหน้าต่างเห็นดอกเขากำลังออกดอกดีใจมากชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวนะคะแม่เล็กจะเอาลงมาให้ดูเนาะนะคะเพื่อนๆหลายๆท่านก็บอกแม่เล็กเอาดอกบัวสวรรค์มาให้ดูหน่อยนะคะแม่เล็ก ลักษณะใบนะคะเพื่อนๆใบก็แบบนี้เนาะ นะคะ กลีบใบกลีบดอกนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะเพื่อนๆนะคะเป็นดอกไม้ตามท้องเรื่องค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะชื่อก็งามนามก็เพราะนะ ลักษณะใบนะคะเพื่อนๆใบก็แบบนี้เนาะ นะคะ กลีบใบกลีบดอกนะคะ ให้ดูแบบนี้ดีกว่านะคะ เหมือนดอกบัวเลยเหมือนดอกบัวหลวงไหมคะเพื่อนๆนะคะสวยสีชมพูนะคะชมพู ชมพูหวานแหวว สวยไหมคะเพื่อนนะคะสวยไหมคะ สวยงามสวยสวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆเพื่อนๆนะคะมีสองดอกนะคะดู ข้างบนก็อีกดอกหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะนะคะแม่เล็กเพื่อนๆนะคะ วันนี้เลยพาเพื่อนๆมาชมดอกนะคะดอกของเขาเขามีชื่อว่าดอกบัวสวรรค์นะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะดอกเป็นโชคดีโชคดีมากๆเลยนะคะกำลัง นั่งมองออกมาทางหน้าต่างเห็นดอกเขากำลังออกดอกดีใจมาก สวยงามตามท้องเรื่องนะคะเพื่อนๆนะคะเป็นดอกไม้ชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวนะคะแม่เล็กจะเอาลงมาให้ดูเนาะนะคะเพื่อนๆหลายๆท่านก็บอกแม่เล็กเอาดอกบัวสวรรค์มาให้ดูหน่อยนะคะแม่เล็ก ลักษณะของต้นดอกบัวสวรรค์นะคะก็ต้นประมาณนี้เนาะนะคะเพื่อนๆนะคะลักษณะลำต้นของเขาก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือสบายสบายสไตล์แม่ใหญ่เล็กนะคะพาเพื่อนๆมาดู สวยงามตามท้องเรื่องนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นดอกไม้นะคะเขามาออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ ดูดูนะคะ นี่คือบัวสวรรค์จ้าเพื่อนๆจ๋า สวยงามตามท้องเรื่องนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นดอกไม้ตามท้องเรื่องค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ ชื่อก็งามนามก็เพราะนะเป็นโชคดีโชคดีมากๆเลยนะคะกำลังนั่งมองออกมาทางหน้าต่าง เห็นดอกเขากำลังออกดอกดีใจมาก สวยไหมคะเพื่อนนะคะ สวยไหมคะ สวยงามเป็นโชคดีโชคดีมากๆเลยนะคะกำลังนั่งมองออกมาทางหน้าต่าง เห็นดอกเขากำลังออกดอกดีใจมากสวยสวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆเพื่อนๆนะคะ มีสองดอกนะคะ ดู ข้างบนก็อีกดอกหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะนะคะแม่เล็กต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ชื่อก็งามนามก็เพราะที่แม่เล็กเคยนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมไปแล้วนะคะ วันนี้ ลักษณะใบนะคะเพื่อนๆใบก็แบบนี้เนาะ นะคะ กลีบใบกลีบดอกนะคะ ให้ดูแบบนี้ดีกว่านะคะ เหมือนดอกบัวเลยเหมือนดอกบัวหลวงไหมคะเพื่อนๆนะคะ สวยสีชมพูนะคะชมพู ชมพูหวานแหววน่า น่าสนใจเนาะเพื่อนๆเนาะชื่อก็เพราะดอกก็สวยเหมือนดอกบัวเลยนะคะ ไม้ที่แม่เล็กถือว่าเป็นดอกไม้ที่ ไม้ที่แม่เล็กถือว่าเป็นดอกไม้ที่ ไม้สวยงามชื่อก็งามนามก็เพราะลักษณะของต้นเขานะคะเพื่อนๆนะคะ อุ้ยไม่ชัดเจนมืดนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นดอกไม้ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นดอกไม้ให้ดูแบบนี้ดีกว่านะคะ เหมือนดอกบัวเลยเหมือนดอกบัวหลวงไหมคะเพื่อนๆนะคะ สวยสีชมพูนะคะชมพู ชมพูหวานแหววก็เคย ให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ว่าปีนี้นะคะในปีนี้ปีที่แล้วเขาก็ออกดอกให้นะคะ ตามท้องเรื่องค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ ชื่อก็งามนามก็เพราะนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือสบายสบายสไตล์แม่ใหญ่เล็กนะคะ พาเพื่อนๆมาดูเพื่อนๆนะคะ วันนี้เลยพาเพื่อนๆมาชมดอกนะคะ ดอกของเขาเขามีชื่อว่า ดอกบัวสวรรค์นะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะดอกเพื่อนๆนะคะ วันนี้เลยพาเพื่อนๆมาชมดอกนะคะ ดอกของเขาเขามีชื่อว่า ดอกบัวสวรรค์นะคะเพื่อนๆนะคะนะคะ ดอก สวยงามตามท้องเรื่องนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นดอกไม้ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือสบายสบายสไตล์แม่ใหญ่เล็กนะคะ พาเพื่อนๆมาดูให้ดูแบบนี้ดีกว่านะคะ เหมือนดอกบัวเลย เหมือนดอกบัวหลวงไหมคะเพื่อนๆนะคะ สวยสีชมพูนะคะชมพู ชมพูหวานแหววชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวนะคะแม่เล็กจะเอาลงมาให้ดูเนาะนะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านก็บอกแม่เล็กเอาดอกบัวสวรรค์มาให้ดูหน่อยนะคะแม่เล็กหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ประมาณสิบกลีบนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะสูน่า น่าสนใจเนาะเพื่อนๆเนาะชื่อก็เพราะดอกก็สวยเหมือนดอกบัวเลยนะคะ